สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราอยู่พุกามนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับไปที่มันดาเลย์แต่ระหว่างทางเนี่ยเรามาแวะจอดดูเป็นหมู่บ้านที่เขาทำพวกวัตถุดิบนะฮะจากธรรมชาติพวกถั่วพวกอะไรพวกของฝากต่างๆ คนขับรถเขาพามาจอด นี่เป็นอะไรครับ น้ำตาลสด
Sugar
ฮะ
ไม่รู้เขาบอก sugar sugar
น้ำตาลไง น้ำตาลสด
ดี
อร่อยเหรอ
လက်ဖက်ရောင်းလာပြောလဲ
You try เขาบอก you try
น้ำตาลที่ทำมาจากถั่ว มันไม่ใช่น้ำตาลที่ทำมาจากอ้อยอ่ะหรือเปล่า
เออใช่
อันนี้คืองาใช่ไหมครับ น่าจะเป็นงา ซื้องาไปฝากแม่ไหม
อยู่บ้านบะหมี่
แต่น้ำตาลถั่วนี้น่าซื้อว่ะ
อืมเอาไปใส่ตำส้ม ทำใส่ส้มตำ
How much?
Only palm sugar, one packet in 1,000.
1,000
Okay.
อืม
Here palm sugar with the plum.
ซองละเท่าไหร่นะ
อ๋อนี่จากฟาร์ม
อันนี้เป็น palm sugar เหมือนกันนะฮะ สรุปไม่ใช่ถั่วนะ เป็นปาล์ม เหมือนบ๊วย กินดู
ในนี้แสบคอมากเลยอะ
อืม มันบวย
เอาดิเอาเลือกเอา
Here palm sugar and ginger.
เอาอันนี้กลับบ้านดีกว่า อ๋อ นี่ไง ก็เนี่ยไงบ๊วยเนี่ย
อ๋ออันเนี้ยขิง
อันนี้เป็น palm sugar ผสมขิง เอาไปทำน้ำขิงได้เลยนะมึง What is this?
Coconut.
โคโคนัท
อ๋อมะพร้าว
Palm sugar alcohol, 40% alcohol. No chemical, only natural.
ขอเทสเหล้าก่อนนะฮะ
Huh?
เหล้าขาวอ่ะ
ทำมาจาก
လက်ခန့်ရဆိုပြော
อึบไป
One bottle 3,000 kyat.
เอาไปกินที่อันนี้เหรอ
เออ
ที่มันดาเลย์เหรอ
เออ
เอาไหมเอาวัน
โอ้ เอาสิ
ซื้อ
Coco, Coco.
นี่คือเป็นโต๊ะให้นั่งชิมนะฮะ เป็น original เลยนะฮะ
อ่า
มาดู ก็สะอาดดีเนาะ มันจะได้ไม่ต้องมีฝุ่นเข้าไปเกาะอยู่อะไรประมาณนี้
Here 3,000, 1,000, 1,000, 5,000.
เบียร์พี่ยอมกินหน่อยเบียร์ เดี๋ยวขอกิน น้ำตาลนะฮะ นี่เขาบอกว่าเป็น original น้ำตาลเลยนะฮะ เป็นแบบว่า
ส้มเนี่ย
เป็นรสแบบ หวานแบบจากน้ำตาลจริงๆอ่ะนึกออกใช่ไหม ไม่ใช่หวานแบบปลอมๆแบบบ้านเราที่เป็นแบบว่าน้ำตาลใส่น้ำตาลมาเพิ่มเนี่ย อันนี้มันเป็นแบบหวานละมุนละมุนแล้วก็จะมีกลิ่นของแบบพวกกลิ่นควันอ่ะ ที่เขาเอาไปน่าจะเอาไปเผาหรือไปเอาอะไรสักอย่างมันหอมมากๆเลย ดี อ่ะปลา
ลอง
ไป
แอลกอฮอล์
อันนี้เบียร์เหรอ
อันนี้เบียร์
อันนี้เบียร์
Beer, beer.
เบียร์แอลกอฮอล์อ่ะแกแอลกอฮอล์
อันนี้เป็นเบียร์นะครับ
เหมือนหมักอ่ะ
เป็นไง
อร่อย
กินเบียร์ต่อ กินเบียร์ต่อ
นี่
เบียร์เปรี้ยวอ่ะ มันเป็นรสชาติแบบ ทำไมเบียร์เปรี้ยวอ่ะ จะพูดอะไรเหมือนน้ำส้มสายชูอ่ะ How much for this?
How much? 1 liter. 1 liter and
อ๋อขายเป็นลิตรเลยเหรอสรุปน้ำตาลที่เรากินเมื่อกี้ก็คือว่า ไม่มีขาย
เขาจะมาหมักไวน์
ให้ชิมทำไม
เดี๋ยวต้องขึ้นไปถ่ายรูปแล้ว
โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูวัวกันนะฮะ
มาเดี๋ยวถ่ายให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วัวเขาทำอะไรเอ่ย
เดี๋ยวเขาให้เราไปยืนนี่เขาทำไวน์
อ๋อทำไวน์
ทำเหล้าเมื่อกี้
ไวน์หรือว่าเบียร์
เหล้า
เหล้าเมื่อกี้เหรอเขาใช้วัวทำเหรอ
ใช่ในนั้นไง
อ๋อเขาใช้วัวในการแบบว่า ในการแบบว่าตอกนะครับอ๋อปั่นไม่ใช่ตอก
มา เดี๋ยวอันขึ้นไป เดี๋ยวอันขึ้นไปยืน
มา อ่ะ ล้ำอ่ะ ไม่แล้วทำยังไงอ่ะทำไมเราต้องขึ้นมายืนอ่ะ
ถ่ายรูปไง
ตอนนี้ปลาเอื้อยก็จะเข้าไปอีกแล้วนะฮะ ในการทำไวน์ของเรากระบวนการ สิ เขาให้แค่คนละหนึ่งรอบแล้วนะ นี่นะฮะ มันก็จะได้เป็นแบบว่าน้ำหมักลงมานะครับ อ๋อพวกนี้คือเป็นตัวที่ไปหมัก เป็นตัวที่ไปหมัก เขายังมีแบบว่าเป็นน้ำกระบวยนะฮะให้กินอีกเนาะแล้วก็ตรงโซนนี้ก็จะเป็นพวกร้านอาหารนะครับ นี่มีฝักยาว เต็มเลย โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็จะลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนั่งรถกันไปเที่ยวตรงที่อื่นต่อนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย